ให้จังไดกับว่าเปลี่ยนให้จังไดกับว่าเปลี่ยนมหาเฮงตองแล้ว จองแล้วคิวแล้วคิวแล้วคิวแล้ว
อืม
จองแล้ว รถจอดไว้ขั้นแรกเลยขั้นแรกเลย
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้มื้อสันวันดีครับผม แม่สมพรเพิ่นฮัลโหลมาหาปู่นะครับเด้อ ไปฟังเรื่องราวนำกัน เพิ่นมาถามปู่เรื่องเกี่ยวกับแนวทางโชคลาภ ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ รับชมรับฟังไปนำกันครับผม พิจารณาเบิ่งไปนำกัน แม่สมพรเพิ่นสิถามปู่ แล้วก็ปากกาจดให้พร้อมครับ เรียบร้อย เอา อย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ครับผม ห้ามลุกไปไสเด็ดขาดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกัน ไปฟังเรื่องราวนำกันครับผม
ขายถ้วยละ 30 บาทได้อยู่ คันขายแพงก็นั่นเขาบ่ซื้อ
เขาบ่ซื้อ
ถ้วยละ 30 บาทไปรอดบ่ พอรอด รอด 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 เป็นหยังจังสิว่ารอด สิ้นเดือนเนี่ย ขายเลย 30 บาท
ปู่ ปู่ กราบแม่สมพรเด้อปู่
มาหลายคนบ่ล่ะพ่อ
เอา เดี๋ยวเราขันก็จะพามาหลาย
เด้อปู่
อันนี้ของอีนางสมพรไปตีค่าค่ายอีกแล้ว
<laughs>
อีนางนกเจี๊ยบเป็นผู้จ่ายให้ เธอจักปะ เป็นหนี้เขาอีกแล้ว ไปร่วมกันแล้วมันได้จักบาท
จักบาท
เดี๋ยว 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 เขาคิดรวมกัน ไอ้นางสมพรมันถามเพียแล้วนี่ ไปหนี้เขาถามเพียแล้วนี่
เป็นสามเทื่อเป็นเท่าไหร่ลูกก็ไปใช้หนี้เบิดละพ่อ
เดี๋ยวพอสิร่วมให้เด้อ
จ้า
เออ เดี๋ยวพอสิร่วมให้ไปหนี้อีนางนกเจี๊ยบถามเพีย ป้าที่เธอว่าเป็นหนี้เขาหลายแต่ ถึงไม่จ่ายบ่ล่ะวัน
เท่าไหร่ล่ะพ่อ พ่อก็บอกให้ลูก
ป้าที่เธอ ป้าที่เธอ ป้าที่เธอค้าขาย ไปหนี้อีนางนกเจี๊ยบบ่ได้เป็นหนี้พ่อเด้อ พ่อบ่ได้ออกให้แล้ว เออ ค้าขายเจ้าของก็สิมาให้พ่อออกให้ว่าไงเนี่ย
เท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่พ่อ
ค้าขายมันมีอยู่ถามเทีย แต่เขาจ่ายให้ถามเทีย จำได้บ่ล่ะเจ้าของน่ะ เขียนไว้บ่
จะเขียนไว้อยู่นี่ละบ่ให้ลืมดอกบัดเนี่ย
<laughs>
จ่ายเขาเด้อจ่ายเขาเด้อคันบ่จ่ายบ่ได้ดิคันบ่จ่ายบ่ได้คันบ่จ่ายบ่ได้ จ่าย97 บาทกับพ่อ
โอ้สาธุ
จำไว้จำไว้จำไว้ถามเทีย97 บาทแล้ว
สามเที่ยเนาะปู่
จ้าจ้าจ้า สามเทื่อ
ถามเทียแม่น97 บาทแม่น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 97 บาทแล้วลูกเด้อ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
เอาพอ พอแล้ว พอแล้วเอาปิงไปไว้ไหนล่ะเอาปิงไปไว้ไหนอีกอะ
เพียง
ปิงมันก็อยู่ในน้ำ
อืม
บ่ได้ไปไว้ยากไว้ท่าหรอก เออ มันไปตามยถากรรมมันแล้ว เหมือนจากว่าปิงนะ มันบ่ได้เลี้ยงยากคือเลี้ยงคนได้เลี้ยงปิงนะเออ
โอ
มันถิ่มน้ำน้ำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมันก็ไปแล้ว
้ยจะเป็น อืม พอมื้อนี้ไปเที่ยวไหนมาแน่ล่ะมื้อนี้
เอาบ่อึดบ่อยากมองไปบ่อึดบ่อยาก นิมนต์ไปบางหันนิมนต์ไปบางนี้ เออบ่อึดบ่อยาก
พอ ถมดินจะแม่นเหลียวเบิ่งนี่สวยจังเลยเนาะสมพรก็บ่ได้ไปเบิ่งน้ำนี่
ร่องเบิ้งร่องเบิ้งทางแล้วร่องเบิ้งทางแล้วร่องเบิ้งทางแล้วงามอารามตา
แขกเออ
มันบ่สูงโพดแต่พอ
มันถึงจังไหนมันถึงจังไหน มันกับพ่อดีทัตัว
เหลียวเบิ่งอยู่มันสูงแท้
ผู้ใดตำผู้ใดตำมันกับพ่อดีกันทัตัวมันพ่อดีกันเมื่อกี้อย่าง
เราสมพรจะได้สร้างบ่ละบ้านนี่นะ
บ่ได้ทางนะพ่อสิทางก่อน
<laughs>
ที่ใครไม่รู้พ่อช่างไปหมดแล้ว
เออ อืม
ไม่มาแจ้งชื่อพ่อถมไปหมดแล้ว เพราะว่าเป็นที่พ่อหมด อีนางสมพร
พอ
ถ้าไม่มาช่างพ่อช่างก่อนนะ
จ้าจ้าพ่อสร้างรถเดี๋ยวสมพรไปอยู่ฟรี
มาดูเลยมาดูเลยพ่อไม่เก็บค่าหรอก
อ๋อแม่สมพรบ่เก็บ
พ่อไม่เก็บค่าเช่าหรอกพ่อเก็บแต่ค่ารถ
อืม อ๋อ
จะไปอยู่พ่อจะลักไปอยู่
อย่ามารักมาเด้อ รักมาบ่ได้รักมาบ่ได้ รักมาบ่ได้พ่อไม่ต้อนรับ พ่อไม่ต้อนรับ
พ่อไม่ต้อนรับ
เห็นไหมพ่อไม่ต้อนรับ ห้ามรักมา
อ้าวพ่อก็บ่ขึ้นฮอดลูกเลยจิ
ที่ขึ้นพ่อจังได้เห็นคู่มือคู่แว่นอยู่ ดูรับกันยกอะไรอะไร
โอ้ย
มันเป็นหยังจะสิขึ้น้พ่อ
โอ
นั่งจ้องอยู่หันก็ได้ยินอยู่ดิ หันจ้องอยู่หันหันพ่อเมาน้ำกับเมาน้ำเมาอยู่ผู้เดียวนั่นน่ะบ้านผีบ้า เฮ็ดเวียกไปกะเว้าไปน้ำใบไม้ใบไรกะเว้าไป
อืม อืม
เว้าไปก็สี่ข้อแก่
ว่าว่าจังไหนเนี่ยพ่อว่าว่าจังไหนเนี่ย
อ๋อกระจ้องว่าจะของทุกข์จะของยากนั่นแหละจังว่าไรจะขายหนาจะของไหนต่อ
<laughs>
ถึงไม่ขายหนาก็ว่า คนหนาว่าคือใจร้ายอย่างหัว ว่าคักว่าแน่นะอีพอผู้จักเหมือนว่า
อืม
เออ
ถ้าสิว่าคืนหอดเช็ดหนังกับยังไงคือร่ำกันก็คือให้คืนหอด
อืม
เออ
นั่งเติมอยู่หันละ
เอา ลูก ลูกก็ขึ้นฮอดพ่ออยู่น่ะแล้ว
คืนหอดก็คือเฮ็ดจังไหนล่ะเอ้า คืนหอดกับเฮ็ดกันทุกจังสิ เออมันถึงยากถึงท่า
เออ
มันบ่ยากบ่ท่าดอกมันบ่ยากบ่ท่าดอกบ่มากกะว่าเป็นหนังเขาใช้ค่ายให้แล้วแต่ว่าก็อย่าลืมแทนเขา
จ้า
จ้าจ้า
เอาแทนเขาให้มันแล้วมันทั่ว97 บาทน่ะถามเทียแล้วเด้อ
พ่อ ให้
จำได้ว่าเราถามเทียน่ะนะ ฮะ
จำได้จำได้พ่อจำไว้จดไว้บ่ลืมดอกบัดนี้บ่ลืม
งามไรก็ไม่จะลืมจะลืมนั่นน่ะมันว่าให้ค่าค่ายเขานั่นน่ะงามไรก็ได้
บ่ลืมดอกพ่อลูกบ่ลืมสิเนี่ย ดี
อืม
เขียนไว้จดไว้ดีๆยังวะ
ดีแล้ว พ่อ
เป็นนี่ไผไว้กับจดไว้ถัดว่า จดไว้มันจำมาเริ่มอย่าให้เขามาทวงจากบ่
ค่ะค่ะ
เออนั่นน่ะ เอาไปจ่ายเขาให้มันแล้ว
พ่อ วัดกับวัดพุทธงวดนี่ลูกกี่รอดบ่พ่อวัดพุทธนี่กี่รอดบ่
มันเป็นยังถึงว่ารอดมันเป็นยังถึงว่ารอดขยังว่าให้ฟังดู ขยังว่าให้ฟังดูวันที่รอดดูวันที่รอดดูขยังว่าอยู่นี่สิขายก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ30
จ้า
บาทมาพี่ ที่เดียวถ้าขายถ้วยละ30 บาทไปรอดเด้อ
ค่ะ
ข้างขายเกินไปไม่รอดไปไม่รอด
ถ้วยละ 30บาท ถ้วยละ 30 บาท
ไปไม่รอด
อืม
ขายแพงก็อีว่าเอา35
ขาย 30
บาทก็ว่าไร
30 บาทนะปู
เออ31 บาทเขาก็ว่ากินเขาว่าแค่พอ
อืม30 บาทโอเค
อืม
เศรษฐกิจตกต่ำตั้ง30 บาทแค่นั้นเอง
อืม
30 บาทแค่นั้น
29ได้ไหมเงินไม่พอไม่ได้อีนางสมพรขายไม่ได้มาจากลูกทุน ต้องขาย30 บาทแค่นั้น
เออ
เออถ้าไม่มีเงิน30 บาทไม่ต้องขายนี่คือคำสั่งของพ่อ
<laughs>
30
เข้าใจปะ
แล้วพ่อจะให้ลูกขายวันที่เท่าไหร่ล่ะมันจะจิงโง่เฮงดี
แต่ยังว่าที่เดียวที่เดียวที่เดียววันที่หนึ่งวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
อืม
อืม
อ๋อ
เอาก็ยังมาถอดที่วันที่เท่าไหร่กันยังว่าที่เดียวกับวันที่หนึ่งถัดว่าที่เดียว
อ๋อ
เริ่มขายไปเลยติดป้ายไว้เลย30 บาทแค่นั้นเอง ผักมาแถมเขา
กินข้าวก็หยังล่ะพ่อมื้อนี้
ฮะว่าอึดเราอยากแม่ยังได้กินได้กินข้าวแกงเค็ม แกงเค็มเงาเงาเช้าเอาเช้าเอา
ลูกศิษย์ก็หลายเนาะปู่
ลูกที่กระไรอมแล้วพูดอมเองอมเองอมหนึ่งเดียวค่ะ
<laughs> เออ
ใครเอารอใครแอร์ไรใครเอารอใครแอร์ไรมาเท่ามาคือใครใครหลายแต่เพราะว่า แต่ว่าขันขายก๋วยเตี๋ยวใช้หลายจังทันเมื่อไรที่มันสิลุกขึ้น
ระวังมันลุก ระวังมันลุกเข่าคอพอเด้อ ว่าแต่ไปอมมันลุกเข่าคอโอ้ย
<laughs>
มันมาหลวมดอกมันมาขี่ไรคืออีนั่งสองพ่อเนาะมันมาให้แต่ของตายคืออีนั่งสองพ่อดอก เห็นไหมมันไม่แขวก็ได้
เขียวเมียกเหลี่ยมว่า
อมแล้วก็ค่ายอมแล้วก็ค่ายอมแล้วก็ค่าย
อ๋อพอปิงปิงปิงนี่ปล่อยมันไปตามยถากรรมมันเลยสิบ่เอา
ปล่อยมันไปตามยถากรรมมันตัวมันอยากมามองไร มาจากไหนก็ไปจากนั่นแหละ
อืม
ไปหาที่เดิมซะเพราะว่า
อืม
อืมไปดำน้ำ
พอเอามาดึงเล่นแล้วก็ปล่อยไป
อืม
พ่อไม่เอาหรอก
อ๋อดึง
ไปดำน้ำเนาะครับเนาะ
ปล่อยไปน้ำน้ำสักตัว
อืม
เอา
สมพรก็ไปได้ยินเรียงปิง พระพญานาคเจ็ดไอมีเกตก็ไปจัดเลยแล้วปิงก็ว่ามันละเจ็ด
เอาแล้วเจ้าพัดขีตัดมาหันเมื่อมันมีหลายรางวัล
อ
มันืมีรางวัลชมเชยด้วย
ม
แล้วก็มันมีข้างหน้าและก็มีข้างหลัง
เออ
โปรดวิจารณญาณในการรับชม
<laughs>
โปรดวิจารณญาณในการเรียกถือ
เออ
สลากกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
ชัดเจนปู่
ชัดเจนไหมชัดเจนไหม
ชัดเจนแล้วพอชัดเจนแล้ว
โปรดจูงจักรยานไปถือรถตานี่ <laughs> ต้องขับมาแน่ค่ะ
<laughs>
จูงไปว่าถือฮอดบ่ พอถือว่าขาด
โอ้ย พอย่างไปโตเปล่าๆดีกว่ามันเกะกะยางมันหัวพร้อม
ตอนแรกๆมันตะขี้ไปดูมันหอดเครื่องทางมันขาด แล้วถือว่าแล้วขาดมันก็ได้จูงจักรยาน ไปถือ มันจักบ่
เอาจักรยานมันมีความหมายอีกบ่ล่ะพอ
มันบ่มีความหมายดอกไอ้นางนกแก้วมันพามา โตขี่จักรยานในการรับชมว่าจังสิเนาะ
โอ้
เพราะว่ามันมีหลายรางวัล
ลูกก็นึกว่ามันมีความหมาย เอาพอละรถมาหาเฮงอะโยนถิ่มอีกแล้วสิ
โดนไม่ได้หรอกเพราะว่ามันหนัก ทำไมถึงไม่โดนวะ เพราะว่า มันได้จอดที่หนึ่งแล้ว ทำยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ได้
ให้จังไหนกับว่าเวียนให้จังไหนกับว่าเวียนมาหาเฮงตองแล้ว จองแล้วคิ้วแล้วคิ้วแล้วคิ้วแล้ว
อืม
จองแล้ว รถจอดไปขั้นแรกเลยขั้นแรกเลย
คันแรกเลย
ขั้นแรกเลยของมหาเฮง
เอาพอไอ้พูดถึงว่ารถมหาเฮงนี่มันเป็นตานั่งม่วนบ่ละพอ
มันเป็นหยังที่ว่าบ่วน รถกำให้ดีพ่อก็อยากขี่อยู่ดี เอาอีตูบหมูกนั่นน่ะพ่อขี่ได้นุ้ย
อืม
แต่ขี่ดีอยู่กับหยังวะ
อืม
แต่ว่าเขาขี่ไปเขาเบรกดูดีดี
อืม
ขี่ไปเบรกเอี้ยดูทางมัน
เอาพอถ้า อยู่กับอยู่ช่างมังมันกลับบ่ละพอไปแล้วมันกลับ
เอาขับรถมันถือว่ากลับบ่
ปีกได้บ่
มันก็ต้องกลับตัวขับรถกลับหน้ากลับหลังทันตัว
กลับบ่
คันบ่กลับมันก็ตามต้นไม้ตึ้งทัน อ๋อ
โอ
บ่หูจักนังอีนั่งสมพรบ่เคยขับรถเนาะ
้
ขับรถมันก็
แล้วขับบ่
ถอยหน้าถอยหลังเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังแล้วก็หักโค้งงอไปตาย่าน
งอนเป็นตาย้าน
มันก็เป็นจังสันก็ขับรถแหม ที่เที่ยงที่ดีที่ดีที่ดีว่าอะไรสักดีเที่ยงไหนกับว่าอะไรที่ขับรถอะไร การหูจักท้ายหูจักหัวหูจักถอยหน้าถอยหลังเดินหน้าเดินหลังได้ไหมเขาจะทำว่ากระตำหัวเขาเท่านั้นกว่า
อ่า ว่ากับว่าแต่มันหวนกลับบ่ละพอรถมหาเฮงน่ะ
เอาหยังหวนกลับ
รถนั่นน่ะมันหวนกลับแล้วบ่
มันสิไปหวนกลับจังไหนมันก็ยังหวังเก่ามันถัดตัวลง
มันอยู่บ่เก่ามัน
มันยังหวังเก่ามันนั่นนะรถก็ได้ ก็ยังว่าพ่อให้ตอบขั้นแรกขั้นแรกขั้นแรก
อืม
เป็นขั้นแรก เป็นขั้นแรกของมหาท่าน
แล้ว คันแรกของมหาเฮงเอาคันแรกของมหาเฮง
แล้วแต่จะคิดเอาไม่ต้องมาถามพ่อนี่คือการบ้าน รถคันแรกของมหาเฮง
อ้าว
พ่อไม่บอกหรอกพ่อว่าจะปล่อยให้มันงง ถ้ามันงงมันก็ไม่ได้เป็นการบ้าน
เอารถ เอาก็รถคันแรกมันก็รถตัวเดียวกันก็สมพรคันแรกเนี่ยพอรถตู้สมพรไอ้ทะเบียนแรกละวะสัตว์
ก็แล้วแต่จะคิดเอาเพราะว่ารถคันแรกมหาเฮงต้องจอดเป็นรถคันแรกรถคันแรกของมหาเฮง
อืมเดี๋ยวแต่
ก็แล้วแต่จะคิดเอา พ่อไม่คิดช่วยหรอก
หนึ่ง
แล้วแต่จะ
โอ้
วิจารณญาณให้ญาณในการรับชม
1859 1859
มันก็ต้องจอด
เขียนให้สองเลย
ยังไงก็ต้องจอดของมหาเฮงเพราะมาก่อนหมู่มาก่อนหมู่จอดเป็นคันแรก
ทั้งสองทั้งสองครับ
เอารถมหาเฮงคันแรก
สมพรไปจอดแทนซะไปหยังพอสัตว์
อีนั่งของพ่อต่อต่อด่าเขา
อืม
ลงเลยบ่เอาเลยบ่
อีนั่งของพ่อมาอะไรมาดอกว่าต้องมาจอดว่าต้องมาจอด
สิดาตัว
หาแต่มาหาให้มาจอดกับพ่อ จอดขั้นแรกเลยนี่หาจอดขั้นแรกของมหาเฮง
อืม
หูจักบ่
จอดคันแรก
นั่นหนักนั่นหนักเออนั่นหนัก
อ่ะพอไปขึ้นบ้านไม่เขาน่ะคือบ่ละพอบ้านเขาน่ะ
เอาไปคืนบ้านไหมก็คืนบ้านไหมถ้าตัวคืนบ้านเขามันถึงเป็นน้องโอ้บุญตา อยากได้ฐาน เขาก็เลยปล่อยมา948
อืม
กับ 70พ่อจำได้หมดนั่นแหละ
ครับ จำได้
ปู
แล้วแต่ลูกหลานจะพิจารณาญาณในการรับชม
ตา
อืม
เอา70มันมากับคักกระดอกกระเดี้ยได้ละพอ
ก็แล้วแต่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 
มัน
พ่อกับว่าคงจักคือกัน
มันจะออกอยู่เบิดปีเลยบ่
<laughs>
ออกวัดปีมันแห้งดีตัวมันไม่ได้ใช้ความคิด
เออ
ชื่อแต่โตเก้านั่นน่ะวัดปีมันขาดนั่นน่ะเพราะมันออกมันบ่ขาดออกให้มันออกไปทำไม
ไอ้เวลาโตซื้อแล้วมันบ่ออกนี่เด้พอ
อันนั้นมันแล้วแต่ดวง
อันนั้นแล้วแต่ดวง
ดวงใครดวงมันดวงดีร้าย ดวงร้ายเสีย ผู้หูดีได้ผู้ตาร้ายเสีย คือพอวานั่นน่ะ ดวงเขามันมาว่าพร้อมกันเขาจักปะดวงมาว่าพร้อมกัน วาสนาคนกับว่าเพิ่มกัน
พอสมพรเนี่ยที่เจอวันพุธแล้วมันจะออก70คือเก่าอีกบ่พอ
อืมแม่นอีหลีแม่
ก็แล้วแต่จะพิจารณาญาณใน
อืมแม่น
อืม
การรับชมพ่อก็ยังบอกอยู่นั่นเอง
อ่าโปรดใช้
โอ
พ่อตัดสิน้ไม่
วิจารณญาณ
ย
ได้ พ่อตัดสินไม่ได้พ่อเป็นคนพูดเฉยๆ
ผู้ใดพาพอเว้าเนาะพิจารณา
โปรดวิจารณญาณในการรับชมอีกนางนกเจี๊ยบ165 Channel เพื่อนน่ะพอเก่งคืออย่างไหนพออ่านออกมั้งนั่นน่ะ พ่อคนสมัยใหม่และสมัยเก่าเอ้า สมัยเก่าพ่อก็พูดได้สมัยใหม่พ่อก็พูดได้ ฮัลโหลพ่อก็พูดได้
พอไอ้165 Channel นี่เอาหัวมันสักซะเนาะพอเนาะ
ลอง65 Channel หรือว่า195 Channel เพราะว่ามันไม่มีหก มาคักมาไหนเพราะว่าพ่ออินทีวีมันไม่หกทักที เจี๊ยบ165 Channel หรือว่าเจี๊ยบ195 Channel โอ๊ยจะปาก
<laughs>
บอกว่าอย่าเบาอย่าเบาอีนั่นของพ่อเยอะคือว่าไป
เออ
เออ
ว่าไปเพื่อถีบเพื่อแบบ รถมหาแห่ง
พอ
ตอนก่อนเอ้า
อืม
เข้าใจไปแล้วนี่
ลูกฝันอยู่เด้พอ
ฝันความฝันอาจจะเป็นจริงได้ ในพริบตา
อืม
แต่ที่ตา
ว่าแล้ว
มันแมนมาพอมันแมนมาพออัดฝันของแท้ ของแท้
ของแท้เนี่ยพอ
ของแท้
ของแท้ กระซิบแห้งขนาดนี้เขาหู้เบิดหรอพอ
แล้วได้พัดถือหูแล้วได้ใช้พัดถือหู มันหูแล้วว่าถือกับคือเก่าว่าได้จักบาท หูชื่อว่าถือกับคือเก่าถัดตัว
อืม
ไอ้พ่อปล่อยหลายตัวพ่อว่าได้ปล่อยหลายตัวแล้วปล่อยตัวเดียวนั่นแหละ
ปล่อยตัวเดียว165 Channel นี่
เออ อีนั่งเกียบโปรดวิจารณญาณในการรับชมเกียบ165 Channel เกียบ165 Channel แต่กินน้ำหมักข้าวทำไมมันไม่หกทักที
อื
กินว่านี่หกจักเทียพอว่าหกจักเทีย
ม
อืม
อืม
พอแล้วมันจิหัว
มันว่าหก
อืม
มันแต่มันจิหัวสักลงมาต่ำบ่ล่ะพอ
วันที่
ก็แล้วแต่จะวิจารณญาณใน
วันที่
แต่ไม่ดีป่ะ
การรับชมพ่อก็ยังบอกอยู่แบบนี้
บ่
ว่าต้องถามลำมีลำไร เขานั่นก็เข้าใจได้เอา
เออ เอามันอยู่ต้องเถิงเทิงนั่นล่ะเนาะพอเนาะให้มันมวนอยู่หั่นล่ะเนาะ
มันตามวันอยู่นี่แหละเอาวันอยู่หรอก165 Channel
อืม
จำคืนใจแล้วนี่พอจำคืนใจแล้วนี่
จำขึ้นใจลูกก็จำอยู่พอ
จำแล้วจะหายมันเริ่มจำแล้ว จำไหน
บ่ลืมดอก
รถมาหาแห่งกระจอดก้อนมาจอดก้อนมา เป็นคันแรก ต้องจอดก่อนเพื่อน เป็นคันแรก จักว่าคันแรก คันต่อไปแล้วแต่ใครจะจอด คันแรกต้องเป็นของมหาเฮง
คันตอบ
ให้จอดก้อนม
ไอ้จอดก่อนหมู่
นั่นแหละ เก็บก่อนเอาเก็บเงินก่อนเอาค่าจอดรถเก็บก่อนเอา
เก็บก่อนหมู่อีกละเสียเงินแต่พอรถมหาเฮงเสียสิ
ถ้ามาแม่จังทานมันก็ต้องเสียค่าจอดเขาตัวอีนั่งสมพรโอ้ย
เอาเสียสีจอดจริง
ว่าเสียว่าที่ได้จอดไอ้คือไปชื่อปลาขอปลาเขาว่าบ่ ซื้อปลาหน่อยค่ะต้องจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยเอาปลามาเข้าใจไหม
เอองวดที่แล้วก็เข้าใจแบบนี้ละพอ
ก็คือกันกับจอดรถกันละ
เข้าใจไหมเนี่ยล่ะไปซื้อผงซักฟอกต้องให้ตังค์เขาก่อนไหมมาสั่นวะ
ก็ต้องให้ก่อนสิ ถ้าไม่ให้เขาเอื้อนว่า เทนไว้ อันนี้พ่อไม่รับเทนจอดรถห้ามเทน ให้จ่ายสด
ให้จ่ายสด
ให้จ่ายสด เขาว่างดเชื่อว่ะงดเชื่อแล้วก็เบื่อทวง
ท่านสมัยแต่ปู
งดเชื่อเขาว่า พอไปเบิ้งอยู่ในร้านเขาเขียนไว้งดเชื่อเบื่อทวงเขาว่า
โอ้ถ้างดเชื่อแล้วก็โอ้บ่ไปน้ำหนักเด้อพอเอ้ยงดเชื่อว่าสั่นวะ
งดเชื่อเบื่อทวง ถึงว่าจอดเขาจังไหนมาจอดพี่ เช่นใหม่จะได้พอเช่นใหม่จะได้ว่าท่าน เลขออกจากถึงว่าจ่ายเอาว่าไรดอกว่าไรดอก
เออ
ต้องจ่ายก่อนค่อยจอดได้
บ่ได้ เอา165 Channel นั่นล่ะเนาะพอเนาะ
แล้วแต่สิพิจารณาเอา พ่อบอกไม่ได้พ่อบอกไม่ได้พ่อบอกได้คำเดียวว่ารถมหาเฮงคันแรก มาตอบคันแรกแค่ตอบก็ตอบแค่นี้เอง หูจักบ่ เข้าใจนั่ง
อืม
ยึดชื่อ
บ่เข้าใจจักเทื่อละพอ
เข้าใจก็จำไว้อยุหันละที่เป็นการบ้านวันละหนึ่งหน้ากระดาษ ที่เรียนมาพิจารณากันใหม่ วันที่หนึ่ง
ไป
จะขายก็ขายแล้วก็เตี๋ยวหนักไปแล้ว30 บาทจะมารำนี้รำไรตรงนี้
เออ
พอไปขอตังค์จกเอารถไปหยังพอมันจะได้แล้วจกตังค์พอรถไปหยัง
ก็ขายไปก่อนวันที่หนึ่งขาย30 บาทไปก่อน เอาลองดูลองดู ว่ามันจะมีกำไรหรือเปล่า
อืม มันสิบ่ย่อยฟรีบ่พอ
ที่เรียนวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งจะขาย วันที่หนึ่งเริ่มแล้ว เราจักว่า30 บาทเขียนไว้เพิ่มเติมไว้ก็ได้จ้ะ รับรองว่า
โอ้
คนรังเขาว่าขายดีไปแต่นาย30 บาทผู้ใดก็กินผู้ใดก็กินผู้ใดก็กินผู้ใดก็ซื้อผู้ใดก็ซื้อผู้ใดก็กิน แค่ 30 บาท
อืม
ไม่มีปัญหาร้านอื่นไม่ขายร้านสมพร ยายสมพรปลาร้า ขายก๋วยเตี๋ยว30 บาท เพราะว่ามันปลาร้าก็มึง เขาขายแท่งกำลัง
พอแล้วจะเขียนซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวจะเขียนว่าจังไหนล่ะพอ
ร้านสมพรปลาร้า
เขาจะเข้ามาบ่ตั้งชื่อแบบนั้น
แห้งเขาดีชื่อแปลกดีเขาว่า เขาว่าเคยพอเขาว่า ร้านสมพรปลาร้าก๋วยเตี๋ยว30 บาทแค่นั้นเอง
อืมมีสุดท้ายอยู่เนาะปู
แค่นั้นเองเจ้าข่าว
โอ้พอ พอไปหาปูมามื้อนี้ปูว่าปูถามหาสมพรบ่มื้อนี้
ว่าได้ถามหาผู้ใดดอกว่าได้ถามหาผู้ใดดอก แค่เดินผ่านเอง ไม่ได้คุยกันมากมาย
บ่ว่าสิจะให้ตังค์อีสมพรให้มันมาเอาซะบ่เว้าจังซี่
ก็กำลังเว้าอยู่นี่ดี ยังไม่เข้าใจอีกหรือบ่ <laughs> ว่าคักวางแน่ อีร่างสมพรเอ้ย มาสิปึกไปนาเงินใช้กะบ่มี ก๋วยเตี๋ยว30 บาทยังบ่มีปัญญา จะสิว่าอันใด พี่น้องเอ้ยตอนลง <laughs> มาว่าคัก มาว่าคักแท้อีพอมาว่าคักแท้ กำลังสิหัดร้องหัดร่ำน้ำเขา
30 บาท 30 บาท 30 บาทยังไม่มีปัญญาพี่น้องเอ้ยว่าจ้ะ
เออจักสิว่าจังไหนอีนางสมพรเออ นั่นหลักมองลง
มองลงเลยแต่พอน่ะ
นั่นหลักมองลง30 บาทกับว่ามีปัญญาเอาอีนางสมพรเออกะลงได้ ว้าย30 บาทกะลงได้
แล้ว69เอาไปชิมใส่จริง
แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมพ่อก็บอกแล้ว
จะไหมได้จะไหม
บอกทำชักชัก
อืม
เออพ่อก็เบื่อเหมือนกันนะ <laughs> ว่าคำว่าไง พูดทำชักเขาว่าพูดแล้วพูดอีกเออมันก็มีหลายรางวัล พ่อก็บอกแล้วเข้าใจไหม
อ๋อ
ยังไงก็ต้องขายวันที่1 30 บาทแค่นั้นจบ
อืม
แค่นั้นจบ
อย่าลืมก๋วยเตี๋ยว นางสมพรปลาหลาด30 บาทก็พอ
อ๋อจะขายก๋วยเตี๋ยวยังดีเหรอพ่อก๋วยเตี๋ยวไก่หรือก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อันนั้นแล้วแต่จะของจะขายพ่อไม่บอก ขายอะไรก็ขายได้ขอให้ได้30 บาท
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ขายอะไรก็ขายได้ขอให้ได้30 บาท
เออขายไก่ก็ได้ขายหมูก็ได้ขายเนื้อก็ได้แต่ว่าขายเนื้อหมาเขาไม่กินนะ อันอื่นเขากินหมดเขาไม่กินแต่เนื้อสวรรค์เขาเอื้อว่าจังที่
เออ
ด้านมันเฮาเราเห็นไหม แค่พ่อกล่าวเอง มันก็เรียกร้องแล้วไม่ได้มัน
เออ
เห็นว่าเสียงมันเฮาเห็นว่าเรียกสมพร
มันเฮาคนพอคนมาหน้าบ้านมันเลยเฮาเกี่ยวกันเนาะ
นั่นนะ มันว่าเกี่ยวกันมันว่าจะเอาไปเด้อมันทำมันจะเอาเด้อเนี่ยหมาว่ากินแล้วเขาว่าให้เฮ็ดพ่อมันว่า มันว่าขอเสียงหน่อยมันว่า ขอเสียงอีพ่อหน่อยขอเสียงอีพ่อหน่อยเห็นไหม เอาวันว่าเป็นใจนักดอกอีนั่งสมพร เอาเนี่ยทุกอื่นคะ
พ่อ พ่อ3กับ30 บาทนี่ confirm เลยกว่าพ่อคุณจะ confirm บ่
ว่าโหจักโหจักแต่ว่า30 บาทกะลำได้ กะลงได้คือเก่า โหจักว่ามันลงได้คือเก่า
เอ อ
มันว่าได้คืนจังหวัดปึกได้เนาะ มาคักมาไหนนะ
จ้าจ้าพ่อจ้า
เอาเท่านั้นนะเอาเท่านั้นนะเอา อย่าเอาเดี๋ยวนะ
เอาบ่ตกดอก
จ้า
อย่าเอาเดี๋ยวนะมันขายขี้น้ำลงป่า ยาร้าน เอาเท่านั้นนะเท่านั้นนะเอา
ให้พรนะปู่
พ่อ
บ้านไม่ยังอีก
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
กองไม่หันละ คักไหมคักไหมคักไหม้ว่าเงินไปหนาใช่ว่าเงินไปหนาใช่อีเราสำคัญ
<laughs> โอ
พ่อ
พอเอามาเงินไปหนาเงินที่ไทยกะบ่มี คือโล่งหนักเนาะ ว่าคำนี้กะโล่งหนักเป็นอีนั่งสำคัญเอาเท่านี้ละอันไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หวานรำรำเรื่อยๆนะลูกเด้อรำรำเรื่อยๆถูกหวยทุกคน
จ้า
ผู้ใดใจเบิ้งตอนที่พ่อเว้าตอนเว้ากับอีนั่งสมพรนี่โปรดวิจารณญาณในการรับชม
<laughs>
เขาว่า คลิปนี้มีรางวัล
ค่ะคลิปนี้
คลิปนี้ต้องมีรางวัล
ครับผม
ค่ะ
คลิปนี้มีรางวัล
มีสองตัวหรือมีสามตัว เขาว่าเขายังสงสัยอยู่นี่ เขาคลิปนี้มีรางวัล จากอีนางสมพรปาดา ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ30 บาทก็พอแค่นั้นจบ
จ้าปู่จ้า
จ้าจ้าพ่อจ้า
เดี๋ยวนี้ไม่แห้งไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานนะลูกเด้อ
จ้าคือพ่อเด้อพ่อเด้อคือพ่อเด้อ
รำรำเรื่อยๆนะลูกเด้อรำรำเรื่อยๆ